ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในชนบท มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง มีอยู่ด้วยกันสองคนกำพร้าพ่อ เหลือเพียงแม่ผู้เดียวหาเลี้ยงชีพด้วยปลูกข้าวทำนา ลูกชายมีหน้าที่ออกไปทำนา วันหนึ่งเขาออกไปทำนาไถนาข้าวเพื่อเตรียมปลูกข้าวรุ่นใหม่ เขาทำงานจนตะวันขึ้นสูง เขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยมากและอ่อนเพลียมากกว่าปกติ และหิวข้าวมากกว่าทุกวัน ปกติแม่ผู้ชราของจะมาส่งข้าวทุกวัน แต่มาวันนี้แม่ของเขามาช้าผิดปกติ เขาจึงหยุดไถนาพักสักครู่ ปล่อยให้เจ้าควายไปเดินเล่น เขาเหลือบตาดูไปทางบ้านของเขา คอยดูแม่ของเขาที่จะมาส่งข้าว ไม่เห็นมาสักทีอุทานพูดขึ้นมาว่าหิวหิว ทำไมไม่มาสักที ด้วยความหิวจนตาลาย หงุดหงิดในตัวเอง รออยู่จนสายไม่เห็นแม่นำข้าวมาส่ง ทำให้เขารู้สึกหงุดหงิด เพราะหิวจนแสบท้องทันใดนั้นเอง เขาเห็นแม่ถือกล่องข้าวเดินมาแต่ไกล ก็รีบลุกขึ้นตรงเข้าไปต่อว่าทันที อีแก่ไปทำอะไรอยู่จึงมาส่งข้าวให้ช้านัก กล่องข้าวก็เอามาแต่กล่องน้อยนัก ข้าจะกินอิ่มหรือแม่เอ่ยตอบลูกว่าถึงแม้กล่องข้าวจะเล็ก แต่ข้าวก็มีอยู่แน่นเต็มกล่องทันใดนั้นเองด้วยความหิวจึงทำให้ลืมตัวว่าคนที่ต่อว่าอยู่นั่นคือแม่ตัวเอง และไม่สนใจเหตุผลที่แม่ได้พูดขึ้นมา ด้วยความหิวความเหน็ดเหนื่อยและความโมโหจนหูอื้อตาลาย ไม่ยอมฟังเหตุผลใดๆเลย เกิดความโกรธอย่างแรงกล้า คว้าไม้ที่อยู่ข้างกายเข้าตีแม่ที่แก่ชราไปหลายทีจนแม่ผู้ชราของเขาล้มลงแล้วเขาก็เดินไปกินข้าวแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขานั่งลงกินข้าวจนอิ่ม แต่ข้าวยังไม่หมดกล่องยังเหลืออยู่อีกมากพอสมควร หลังสติเริ่มกลับมา จึงรู้สึกผิดชอบชั่วดี รีบวิ่งไปดูอาการของแม่ที่ล้มนอนอยู่และได้เข้าสวมกอดแม่ร้องเรียกแม่แม่แต่แม่สิ้นใจไปเสียแล้ว ชายหนุ่มร้องไห้โฮสำนึกผิดที่ฆ่าแม่ของตนเองด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบ ไม่รู้จะทำประการใดดี จึงไปปรึกษาหลวงพ่อที่วัดเล่าเรื่องให้ท่านฟังโดยละเอียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา หลวงพ่อจึงสั่งสอนว่าการฆ่าบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าของตนเองนั้นเป็นบาปหนัก ต้องตกนรกอเวจีตายแล้วไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเป็นคนอีก มีทางเดียวจะให้บาปเบาลงได้ก็ด้วยการสร้างธาตุก่อกวมกระดูกแม่ไว้ ให้สูงเท่านกเขาเหิน จะได้เป็นการไถ่บาปหนักให้เป็นเบาลงได้บ้าง เมื่อชายหนุ่มปลงศพแม่แล้ว ขอร้องชักชวนญาติมิตรชาวบ้านช่วยกันปั้นอิฐก่อเป็นธาตุเจดีย์บรรจุอัฐิแม่ไว้ จึงให้ชื่อว่าธาตุกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่จนตราบทุกวันนี้ ทุกวันนี้มีผู้มากราบทาสกล่องข้าวน้อยทุกวัน เพื่อขอขมาลาโทษเหมือนเป็นการไถ่บาปที่ทำให้พ่อแม่เสียใจ บางคนเมื่อมีลูกแล้วถึงรู้ว่าบุญคุณแม่มากนั้นสุดใหญ่หลวง เพิ่งรู้ว่าเลี้ยงดูลูกนั้นยากหนักหนาขนาดไหน จึงมาสำนึกที่ทำให้แม่ต้องเสียใจ บ้างก็มากราบไหว้เพื่อรำลึกถึงบุญคุณแม่ที่ล่วงลับไปแล้วหรือยังอยู่ก็ตาม ถึงบุญคุณความดีของแม่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรทำดีกับพ่อแม่ยามเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ดีว่า อย่าสำนึกได้เมื่อท่านจากไปไม่หวนคืนมา